แต่โอ้โหปัดสอง โอเค อุ้ยโดน อย่ารับนะ อู้ อะไรวะน่ะโอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโลโซวันนี้อยู่กับสล็อต XO234 อยู่ในเกม AMB Poker นะครับ มาใหม่โอเค เอามาเล่นสล็อตกัน อะไรดีวะ ไปเกมตัวหนอน มีงบมา 2,000 นะครับ โอเคมาละ ผมเบ็ด16 บาทก่อนปะ <coughs> เฮ้ยนึกว่า76 บาทเลยอ่ะ ไป เฮ้ยทำไมไม่ได้วะ หรือว่ามันต้องเรียง มาดีอยู่นะเกมเนี้ย เฮ้ย วายมันต้องเรียงไงวะผมขอดูว่า อินฟอร์ ไม่มีบอกนี่หว่า อ๋อ นี่ โอเคไป โอ้ย ได้เยอะอยู่นะ เบ็ดเจ็บอยู่นะ โอ้ขาดตรงกลาง ทำไมมันไม่ได้วะ หรือว่ามันต้องเรียงวะ อุ้ย น่าได้อ่ะ ดูดิ เฮ้ยได้แล้วเว้ย แรม โอ้ ได้ไหมไม่ได้ ต้องเรียงกี่ตัววะ ผมก็โอ้โห300เค แตกแตกแตก อ๋อต้องเรียง4ช่องเหรอ เรียบร้อยจบแล้ว อ๋อวาย4ตัว เพิ่มเลย18 บาท เสียดายว่ะ โอ้โหดูดิห้าช่องกลางครับจบ 160 เป็ด18 บาทจะแตกโคตรหนักอ่ะ อุ้ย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 เข้าดิเข้า หนอนหนอนอู้ ไปหอยทาก มีลุ้นนะ โอ้ ขอดูอีกรอบ อ๋อ ไอตัวผู้หญิงอะแพงกว่าหนอนผู้หญิงอะ อุ้ย โอ้โห หาช่องกลางอะเมื่อกี้เนี่ย ดูดิ ทำไมเข้าอย่าเปลี่ยนเกมนะ เฮ้ยมาเข้าดิเข้าดิ จบ ไอ้เหี้ยเข้าด้านหลัง ไอ้ห่าจิก ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เข้าเข้าเข้าโอ้ สองสามรอบแล้วนะ ปรับเป็นลงก่อนไป โอ้ย ไม่เข้าให้กูเลย เปลี่ยนเกมดีกว่ามั้ง เปลี่ยนเกมดีกว่าไป เกมอะไรดีวะ ซูชิป่ะ16 บาท จะบอกว่าเหมือนหนอนนะ4 ตัว ต้องเบ็ดเลย20 บาท เกมแม่งก็ไม่มาว่ะ มันไม่เหมือนหนักเหมือนหนอนอะหนอนแม่งโดนเดือน300อะ เอ้ย อ๋อ4 ตัวเหมือนเดิม ไม่เข้า โอ้ยเข้า อีก มึงเลยไปแล้ว ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ด้วย ต้อง5 ช่อง เกตเตอร์ต้อง4ต้อง5 ช่องอ่ะ ยอด มาเยี่ยม เอาหน่อยเด้อ เออ สวย จะได้หนอนไม่เข้าเว้ย หนอนแม่งเจ็บกว่า อ๋อ อีกตัวหนึ่ง แรม 23 มาจะเป็นอีกไหม 6 บาท อะไรนะ23 รอบ อ๋อมันมีคูณด้วยคูณไปเรื่อยๆ อ๋อเข้าใจแล้ว ปั่นดีก็คูณโอ้โห แล้ว แม่งไม่เข้าสักอัน แต่โอ้โห1,200โอเค อุ้ยโดนอีกแล้ว1,400อุ้ย2,900แล้วอะ อุ้ยคูณ20แล้วอะ อุ้ยโดนอีกแล้ว800คูณ22ทีเดียว หมด ได้4,000โอเค ไปเป็นเกมต่อ ไม่น่าจะเข้าแล้วผมว่าเข้ามา ผมมาอยู่เกมบอลนะครับ เอาผมเดิมพัน50ก่อน เอาไหม รับได้ คูณ2เจ๋งว่ะ อย่ารับนะ วู้ อะไรวะน่ะ เกมบั๊กเปล่าวะ ว่าเดิมพัน50ได้600อย่ารับนะ ทำไมมันเล่นง่ายอย่างอะท่านผู้ชม งงไหมผมลอง รวม200ไป จะได้ไหม ว้าย เหี้ย200โอเคเอาใหม่ อ๋อห้ามผู้รักษาตัวรับ แหม อ่ะลอง50 บาท ฮ่าฮ่า ผมต้องยิงตรงๆเนี่ย50 บาทนะ นั่นแหละ โอเคได้อยู่ ขอลูก200พอผมเลิกอะ คูณอะไรก็ได้มะ คูณอะไรก็ได้ 1.5 โอเค300เลิกดีกว่า โอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปหน้าแล้วเจอกันครับอย่าลืมเข้ากลุ่มเพื่อไปพูดคุยว่าเกมไหนแตกเกมไหนดีโอเคนะครับ เรามา ปรึกษาหารือกันดีกว่า ความคิดเห็น โอเคไปดีกว่าเกมแม่งโคตรเยอะเลย เดี๋ยวผมจะมา stream ใหม่ ไม่เดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าจะเป็นเกมอะไร กำไร 2,000 ได้งบมาได้ทุนมา 3,300 โอเคเลิกละ บาย